สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศการเลี้ยงปลานะครับ วันนี้ก็ได้มาถ่ายทำที่ บ่อปลาของพี่สาวผมเองนะครับ เป็นสวนเกษตรผสมผสานนะครับ ก็เป็นแค่เพียงจุดเริ่มต้นของการทำเกษตรผสมผสานอย่างเต็มรูปแบบนะครับ ก็มีทั้งการเลี้ยงปลานะครับ ปลูกหญ้าหวานอิสราเอลให้วัวให้ไก่นะครับ ปลูกต้นกล้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยไข่ กล้วยน้ำว้านะครับ ต้นมะม่วงนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศนะครับ ครับผมก็ได้มีโอกาสสอบถามพี่แกนะครับว่าทำไมถึงได้ตัดสินใจ กลับมาใช้ชีวิตพอเพียงที่บ้านเกิดของตนเองนะครับ ก็ได้คำตอบว่า ทำงานที่กรุงเทพได้เงินก็จริง แต่ว่า มันก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับ อีกอย่าง โอ ที ก็ไม่ค่อยมีนะครับช่วงโควิด แล้ว ทีนี้ก็เลย ปรึกษากันกับแฟนนะครับว่าเราอยู่ที่นี่ได้เงินก็จริง แต่ว่าต้องห่างบ้านห่างลูกนะครับ ไกลบ้าน ซึ่ง คิดว่ายังไม่ตอบโจทย์กับความสุขที่แท้จริงของตนเองนะครับ จึงตัดสินใจลาออกจากงาน แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตพอเพียงที่บ้านเกิดของตนเองนะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นการเริ่มต้นนะครับ การสร้าง เกษตรผสมผสานนะครับ การเริ่มต้นทำเกษตรผสมผสานนะครับ การใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีบ่อปลานะครับ ก็ลงปลา ทั้งปลานิลแล้วก็ปลาตะเพียนนะครับ ก็เลี้ยงได้ประมาณ สาม เดือนนะครับ อ่า นี่ครับก็ปลูกต้นกล้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกล้วยไข่นะครับ ปลูกเอาไว้ ปลูกไว้ตามขอบสระนะครับ ขอบบ่อนะครับ ก็ยังไม่ได้งามอะไรมากมายนะครับ เป็นแค่ เริ่มต้นนะครับ เพิ่งปลูกนะครับ ปลูกไว้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตามขอบบ่อนะครับ ขอบสระก็จะมีทั้ง หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ที่ช่วยยึดเกาะหน้าดินนะครับ ไม่ให้ ดินพังทลายนะครับ ก็สามารถช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ก็เพิ่งปลูกหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ปลูกไว้ให้วัวนะครับ ยังไม่ได้แตกยอดแตกหน่ออะไรนะครับ วันนี้ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคอกวัวนะครับ ที่แกทำเอาไว้เตรียม นำวัวแม่พันธุ์เข้ามาเลี้ยงนะครับ แต่ต้องรอเกี่ยวข้าวเสร็จก่อนนะครับ เราก็ประมาณด้วย ก็เลยใช้ประโยชน์อย่างอื่นไปก่อน ก็คือเอาไว้เก็บพวกอาหารปลาอาหารไก่นะครับ แกเลี้ยงทั้งปลาทั้งไก่นะครับ บรรยากาศตรงนี้นะครับก็จะเป็นนาข้าวนะครับ ข้าวก็ออกรวงแล้วนะครับ แต่ยังไม่สุกนะครับ บรรยากาศธรรมชาติร่มรื่นนะครับ เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ ที่ผมมาถ่ายคลิปนะครับ เมื่อก่อนจะยืนต้นงามกว่านี้นะครับ แต่เจอพายุนะครับ เจอพายุเข้าไปก็ ล้มระเนระนาดเลยนะครับ ก็จะเป็น แปลงหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ แปลงหญ้าหวานอิสราเอลที่ปลูกเอาไว้นะครับ ก็เป็นแปลงเล็กๆนะครับ แปลงนี้ก็เพิ่งตัดไปนะครับ ตัดให้วัวให้ไก่นะครับ ก็เพิ่งใส่ปุ๋ยนะครับ ก็ยังไม่ได้งามอะไรมากมายนะครับ ก็เพิ่งแตกยอดนะครับ หญ้าหวานอิสราเอลถือว่าประโยชน์มากมายนะครับ ใช้เลี้ยงสัตว์นะครับ ตอนนี้ก็นำไป ผสมกับอาหารปลานะครับ เพื่อลดต้นทุนนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะปลูกหม่อนนะครับ ปลูกหม่อนไม่ได้ไว้เลี้ยงไหมนะครับ แต่ไว้เลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ นะครับ ก็ตามมาดูนะครับว่าปลูกอะไรไว้บ้างนะครับ ตรงนี้นะครับก็ปลูกมะไฟนะครับ รู้สึกว่า จะรอดไหมเนาะนี่ นะครับ เป็นต้นมะไฟนะครับ มะไฟหวานนะครับ ก็ยังไม่ได้งามอะไรมากมายนะครับ ตามมาดูครับว่ามีอะไรอีก ตรงนี้นะครับก็จะเป็นไผ่กิมซุงนะครับ ปลูกเอาไว้ ต้นนี้น่าจะรอดนะครับ กอนี้น่าจะรอดแล้ว แตกหน่อแล้วนะครับ น่าจะให้ผลผลิตเร็วๆนี้ <laughs> ตรงนี้นะครับก็ปลูกตะไคร้เอาไว้นะครับ ใช้ประโยชน์ ได้ใช้ประโยชน์แน่นอนครับ มีปลานะครับ ต้มยำปลานิลนะครับ หรือไม่ก็ต้มยำไก่นะครับ ได้ใช้ประโยชน์แน่นอนนะครับ ปลูกไว้นะครับ ประโยชน์ใช้สอยเยอะนะครับ อย่าปล่อยพื้นที่ว่างนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นต้นมะม่วง น่าจะเป็นต้นมะม่วง เขียวเสวยนะครับ ต้นนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ที่ได้สอบถามแกนะครับ ก่อนมาถ่ายคลิปนะครับ ก็ปลูกเอาไว้นะครับ น่าจะให้ผลผลิตเร็วๆนี้เช่นกันนะครับ ตัวนี้สวยนะครับ ตัวนี้สวยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ปลูกเอาไว้นะครับ ปลูกหลายต้นเลยนะครับ สำหรับประโยชน์ของกล้วยน้ำว้านะครับ ก็ถือว่าหลากหลายเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ผลของกล้วยน้ำว้านะครับ ไว้กินสุกก็ได้นะครับ ช่วยในระบบย่อยอาหารนะครับ หรือไม่ก็ทำกล้วยฉาบหรือทำขนมนะครับก็ได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นต้นมะม่วง ก็จะเป็นต้นมะม่วงอกร่องนะครับ ปลูกไว้อีกต้นหนึ่งนะครับ ก็สวยเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับก็ต้นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ก็ สวยเลยทีเดียวนะครับ ยังไม่ได้ตัดให้วัวเลยตรงนี้ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับที่ปลูกเอาไว้นะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นทุเรียนนะครับแกปลูกเอาไว้นะครับแกบอกว่า ไม่รู้จะติดลูกหรือเปล่านะครับ ก็เป็นการทดลองปลูกนะครับ ก็รอลุ้นนะครับ ห้าถึงหก ปีนะครับ ว่าจะโตไหมหรือจะตายก่อนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ คลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ ได้นำไปปรับใช้ประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ